ที่กลุ่มเกษตรกรไร่กระท่อมบ้านนาคล้ายหมู่ที่ สิบสาม ตำบลกุดว่า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ดอกเตอร์นพดล โพธิตา ประธานโครงการและผู้จัดการบริษัท Total Waste Solution จำกัด ได้นำต้นกล้ากระท่อมก้านแดงพืชเศรษฐกิจใหม่ ส่งมอบให้กับเกษตรกรกลุ่มไร่กระท่อม เพื่อนำไปปลูกในพื้นที่ของกลุ่มเกษตรกร เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์อย่างเป็นรูปธรรม หลังจากที่ได้มีการปลดล็อกกระท่อมพืชเศรษฐกิจใหม่ ภายใต้แนวคิดส่งเสริมเกษตรกรแบบกลุ่มใหญ่ โดยมีเกษตรกรให้ความสนใจมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ดอกเตอร์นพดล โพธิตา ประธานโครงการและผู้จัดการบริษัท Total Waste Solution จำกัด กล่าวว่าปัจจุบันเกษตรกรยังคงมีปัญหาติดขัดด้วยศักยภาพในการจัดซื้อหาต้นพันธุ์กระท่อม และการลงทุนที่ยังต้องใช้เม็ดเงินจำนวนมากพอสมควร ทางบริษัทจึงได้มีแนวทางในการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่มีความสนใจ และอยากปลูกพืชกระท่อมก้านแดง โดยทางบริษัทจะเป็นต้นทุนในเรื่องของกล้าพันธุ์ และให้คำแนะนำในการดูแลสำหรับเกษตรกร โดยทางบริษัทได้ตั้งวงเงินกว่า ห้าร้อย ล้านบาท ที่จะส่งเสริมให้ผู้ที่สนใจปลูกกระท่อม และนำไปเป็นทุน พร้อมตั้งเป้าหมายทางพื้นที่ปลูกไว้กว่า สองหมื่น ไร่ และในขณะนี้มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการแล้ว ห้าพัน ถึง หกพัน คน ดอกเตอร์นพดลกล่าวต่ออีกว่า ทั้งนี้คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการกับทางบริษัท จะมีรายได้อยู่ราวๆ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทต่อไร่ ภายใน หนึ่ง ปี ซึ่งจะมีเงินสะพัดไม่น้อยกว่า สี่พัน ล้านบาท ซึ่งทางบริษัทจะนำเอาผลผลิตกระท่อมมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ด้านอาหารและยา ซึ่งจะช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ จะนำพากระท่อมเป็นพืชเศรษฐกิจสร้างความมั่นคงและยั่งยืนให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ทุกคนที่เข้าร่วมโครงการ
มันไม่มีคือมันไม่